เธอมาแล้วเหรอ อย่าทิ้งฉันไปอีกนะ ฉันขาดเธอไปไม่ได้โรชนี ฉันตายได้ทุกเมื่อ โรชนี โรชนี โรชนี
โอ้สิทธิ์สิทธิ์
พ่อ
นี่สิทธิ์
โรชนีมาที่นี่ พ่อหยุดเธอทีถ้าเธอจับผมไปอีกผมอยู่ไม่ได้แน่เลยพ่อ
เธอไม่ไปไหนทั้งนั้นหรอกนะโรชนีจะไม่ไปไหน
หยุดเธอทีเถอะพ่อ พ่อ
โอ้สิทธิ์
หยุดโรชนีที
โอ้
หมอพยาบาลผมต้องไปหาโรชนีพวกคุณไม่เข้าใจเลย
ขอละสิทธิ์พ่อขอละ
ผมจะไปหาโรชนี
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ผมจะตามเธอไปแล้วพ่อ
สิทธิ์
ผมจะไปหาเธอ
นี่ อ๋อสิทธิ์
ไม่
นอนก่อนนะสิทธิ์พ่อขอละสิทธิ์
ไม่ไม่ พ่อไม่เข้าใจผมทำทุกอย่างผมไม่อยากฆ่าตัวตาย
สิทธิ์ถอด
ผมตั้งใจฆ่าตัวตาย ผมทำแบบนั้นเพราะผมอยากให้โรชนีรู้ตัวว่าเธอยังรักผมอยู่ผมอยากให้เธอรู้ตัว
ทำไมแกทำแบบนั้นทำไม
ผมไม่สนว่าตัวเองต้องตายถ้าผมทำให้เธอรู้ตัวได้ว่าเธอยังรักผมก็คุ้มแล้วเธอมาหาผมใช่ไหมพ่อ ผมต้องไปแล้วพ่อผมจะไปหยุดเธอ
ไม่สิทธิ์ไม่
กลับมาแล้วเหรอ ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องมา เธอทนเห็นผมอาการไม่ดีไม่ได้ เพราะเธอได้ยินข่าวว่าผมอาการไม่ดีเธอเลยมาหาผม เธอให้อภัยผมแล้วใช่ไหม เธอให้อภัยผมแล้วพ่อ เธอให้อภัยฉันแล้วใช่ไหมโรชนี เธอให้อภัยฉันแล้วใช่ไหม โรชนี
พอสักทีสิทธัต ฉันได้ยินทั้งหมดแล้วล่ะ
โรชนีโรชนี โรชนี
สิทธิ์
โรชนี
ฉันได้ยินหมดแล้วสิทธัต เธอคิดอะไรของเธอ คิดจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ คิดแบบนั้นใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอนะ จะไม่สนอะไรสักอย่าง และเห็นแก่ตัวแบบนี้นะ่ะ เธอน่ะไม่คิดเลยใช่ไหมเธอ เธอพร้อมที่จะตายตลอดเวลา ถ้าไม่ห่วงฉันอย่างน้อย ก็ห่วงครอบครัวเธอบ้างสิ ฉันไม่เหมือนธนสิทธัต เธอพูดถูกแล้ว เห็นไหมฉันกลับมา ฉันกลับมาที่นี่แล้ว และฉันก็โง่เองฉันกลับมาโดยที่ไม่คิดอะไร ฟังเอาไว้เลยนะสิทธัต เธอคิดว่าหลังจากทำแบบนี้แล้วอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่เลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนสิทธัต
มันเปลี่ยนสิโรชนี มันเปลี่ยน ฉันบ้าเองที่ตามหาโรชนีของฉันมาตลอดหกเดือน แล้ววันนี้เธอมาหาฉันด้วยตัวเอง ฉันต้องการเห็นโรชนีของฉันมาตลอดหกเดือนและเธอ เธอมายืนอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับมาหาฉัน ใช่แล้ว ฉันยอมรับว่าฉันทำผิด แต่ดูเธอสิ ยังไงเธอก็กลับมาหาฉันไม่ใช่หรือไง และฉันก็ได้เห็นหน้าเธออีกและฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะโรชนีทุกอย่างจริงๆ ลองคิดสิโรชนี คิดว่าตัวเองเนี่ยกลับมาทำไมอะ เธอลองมองข้ามความคิดศักดิ์ศรีแล้วลองฟังหัวใจตัวเองบ้างสิ เธอกลับมาที่นี่เพราะอะไรกัน จริงไหมโรชนีจริงใช่ไหม บอกฉันมาสิว่าเธอกลับมาทำไม เพราะเธอรักฉันมากใช่ไหมเธอรักฉันมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม
พอได้แล้วสิทธัต ฟังหัวใจงั้นเหรอ ฉันฟังมันแล้ว และฉันก็เสียใจมากด้วย วันนี้ฉันฟังหัวใจตัวเอง แล้วก็ต้องเสียใจอีก
เธอต้องฟังนะโรชนี เธอต้องฟังหัวใจตัวเองบ้าง มันบอกว่าเธอรักฉันมาก มากๆจริงๆ
อย่าเล่นกับอารมณ์ของฉันเลยนะ อย่าทำแบบนั้น ใช่ ฉันอาจทนเห็นเธอเป็นแบบนี้ไม่ได้ แต่ฉันไม่เคยคิดร้ายกับเธอเลย
ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางคิดร้ายกับฉัน เพราะว่าเธอแคร์เพราะว่าเธอรักฉัน เธอรักฉันขนาดนี้ ทำไมไม่ยอมรับเล่า พูดออกมาสิ พูดออกมาว่าเธอรักฉัน พูดออกมาสิโรชนี เร็วเข้าโรชนี
พอแล้ว พอได้แล้ว โรชนีกลับไปกับแม่โอเคนะ ไปกันเถอะจ้ะ อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก
แม่จะพาเธอไปอีกแล้วเหรอ ไปจากผมเหรอ แม่จะพาเธอไป แล้วพรุ่งนี้แม่จะทำอะไรอีก แล้ววันหลังจากนี้แม่จะทำยังไงต่อ โรชนีต้องกลับมาหาผมอยู่ดี ใช่ไหมล่ะโรชนี แม่ของฉันทำให้เราเสียใจ แม่ทำลายความสัมพันธ์ของเรา ทุกคนคิดว่ามันเป็นจุดจบของโรชนีกับสิทธาตแล้ว <laughs> ทุกคนรู้ดีครับแม่ยาย หนังเรื่องนี้ไม่มีทางจบหรอกนะ ถ้าพระเอกไม่ชนะ ใช่แล้วล่ะ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวของแม่ก็ช่วยให้ผมพ้นความตายมาได้ มันทำให้ผมมั่นใจอย่างมากเลยว่า ถ้าความตายพรากสิทธากับโรชนีไม่ได้ ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีทางพรากเราได้ แม่อยากจะพาเธอไปใช่ไหมล่ะ พาเธอไปเลย แม่จะซ่อนที่ไหนของโลกเลยก็ได้ ยังไงโรชนีก็กลับมาหาผมอยู่ดีแหละ ใช่ไหมที่รัก พ่อครับ พ่อคิดถึงสะใภ้ของพ่อมากใช่ไหมล่ะ จัดการเลยสิพ่อ อีกไม่นานผมจะพาสะใภ้ของพ่อกลับบ้านให้ได้ เตรียมตัวได้เลย เธอก็เตรียมตัวด้วยนะ เตรียมกลับมาหาสามีของเธอ เธอรู้ว่าฉันตื้อเก่ง ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก พาเธอกลับไปสิ
กลับกันเถอะ โรชนี โรชนี
พ่อ ตอนนี้ผมอยากจะกลับบ้าน ลูกชายพ่อได้เยียวยาใจแล้ว ผมอยากกลับไปพักที่บ้าน ดีมากเลย ห้องนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น
ฟังนะสิทธิ์ ถ้าจะเป็นคนดีจิตใจดีนะไม่พอนะร่างกายแกต้องแข็งแรงด้วย เข้าใจไหมตอนนี้นะ ต้องกินยาพักฟื้นร่างกายก่อนเข้าใจไหม พ่อจะเอายามาให้
อะไรนะ
ยาไง
ไม่พ่อมันจะเป็นเลย มองไปรอบๆสิทั้งห้องนี้รอยยิ้มของโรชนีเนี่ยเต็มทั่วห้องไปหมดแล้ว ไม่มียาไหนบนโลกที่ดีกว่านี้แล้ว สำหรับผมเนี่ยไม่มีอีกแล้ว
ลูกพ่อ แผลพวกนี้หายได้ด้วยยาเท่านั้นนะ อืมเดี๋ยวพ่อมานะ
ทำไมเหรอแม่ ทำไมต้องพูดอะไรแบบนั้นด้วย โรชนีผิดตรงไหน
สิทธิ์ ฟังจากมุมมองของแม่บ้างนะ แล้วลูกจะเข้าใจ ลูกตีตัวออกห่างจากแม่ แล้วดูอาการตัวเองสิสิทธิ์ ถ้าลูกเป็นอะไรไป แม่ไม่รู้ว่าแม่จะทำยังไง
ผมจะเป็นอะไรไปได้ไงแม่ หลายคนรักผม โรชนี พ่อ และแม่ ไม่มีใครห่างจากผมได้หรอก แต่ว่าแม่แค่ต้องเปลี่ยนมุมมอง ผมไปกรุงเทพไม่ใช่เพื่อโรชนีเท่านั้น แต่เพื่อทุกคน ดูสิ เพราะแบบนั้น วันนี้ผมได้กลับมาพร้อมความรัก แม่ แม่รักผม ทำไมแม่ไม่เข้าใจผมล่ะ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ แล้วมาเริ่มกันใหม่ หันมาเริ่มใหม่ พาโรชนีกลับมา โรชนีของผม โรชนีของแม่ โรชนีที่เป็นลูกสาวแม่ไงแล้ว ได้ไหมแม่
ไม่สิทธิ์แม่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูก แต่แม่ไม่มีทาง ที่จะสามารถยอมรับ โรชนีได้อีกแล้วล่ะขอโทษนะ แม่ขอโทษ แม่ยอมรับโรชนีไม่ได้
แม่ลืมอะไรไปหรือเปล่า วันนี้ที่ผมรอดมาได้ เพราะโรชนีนะแม่ ไม่งั้นแม่คงต้องไปงานศพผมแล้วล่ะตอนนี้
นี่บ้าไปแล้วเหรอฮะ เลิกพูดไร้สาระได้แล้วนะ บ้าจริงๆเลย แม่ไม่อยากจะคุยด้วยแล้วนะกินแล้วก็พักผ่อนซะเถอะ จะพูดอะไรก็แล้วแต่เลยนะ แต่แม่จะไม่ยอมรับ โรชนีเป็นอันขาด
แม่จะต้องยอมรับ แม่จะทำยังไงก็ช่าง แม่ เหมือนกับแม่ยาย แต่ผมจะไม่ห้ามหรอก แต่โรชนีจะต้องกลับมาหาผม และเธอโรชนีพาเทล โอ้โอ คุณโรชนีคุลานา เตรียมตัวไว้เลย เธอจะต้องกลับมาหาฉัน อยากจะพาโรชนีกลับไปใช่ไหมเอาเลยสิ จะพาเธอไปซ่อนมุมไหนของโลกก็เอา ยังไงเธอก็กลับมาหาผมอยู่ดีล่ะ เตรียมตัวไว้เลยโรชนี เตรียมกลับมาหาสามีของเธอ
เออเข้ามาก่อนเลยค่ะเชิญค่ะเชิญเลย
ฉันเออบอกคุณว่าจะมาหลังสี่ทุ่มตราแวะมาเลยมาทักทายคุณนะคะ
ที่จริงแล้วเออ เราจะส่งของช้าหน่อยนะคะแต่เราเนี่ยส่งให้แน่ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะขอเวลาอีกหน่อย
เวลาอีกหน่อยเหรอคะ ว่ายังไงนะ คุณสัญญาแล้วนะ
เออ
ลูกเราจะแต่งงานกันนะคุณอยากจะให้เลื่อนวันอีกเหรอฮะคุณว่ายังไงนะ
เออ
จริงๆเลยนะถ้าทำไม่ได้ก็บอกเราตั้งแต่แรกสิ เราบอกแล้วนะว่าเราน่ะไม่มีเวลามากนะ
เออนี่ฟังนะคะฉันน่ะเข้าใจค่ะฉันเองก็อยากจะได้เวลามากขึ้นฉันลงทุนเงินไปเยอะมากเลยฉันไม่ได้รับเงินล่วงหน้าจากคุณเลย
แล้วทำไมไม่ขอล่ะ เราไม่ขัดเลยนะ สัญญาออกมานะให้คุณค่ากับมันบ้างหรือเปล่า แล้วนี่มันอะไรกันเอาสร้อยของคุณนะเก็บไว้เลย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปทำให้มันดังในอนาคตคุณจะได้ไม่มีงานอีก
เออ นี่ฟังก่อนนะคะฉันพูดจริงๆค่ะ
ช่างเถอะแม่ ไม่จำเป็นหรอกนะ ไม่ต้องไปของานจากคนพวกนี้หรอก ไปเถอะค่ะ เอาใช่ จะไปเอาเรื่องไปตีข่าวยังไงก็เชิญเลย แม่ แม่เป็นอะไรไปอ่ะ แม่มีเรื่องมีปัญหา แต่ไม่เคยบอกหนูเลย หนูน่ะ เคยโทรถามแม่แล้วนะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง มีปัญหาด้านการเงิน หรือว่าเครียดกันขนาดนี้ทำไมต้องรับไว้คนเดียวด้วยล่ะ ทำไมกันล่ะแม่ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย หนูน่ะอายตัวเองมากเลยนะ ที่ที่แม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้น่ะ รู้ไหม หนูจะไม่ไปไหนแล้ว พอแล้ว แม่ทำเพื่อคนอื่น มามากพอแล้วนะ
ฟังนะ แล้วสิทธาล่ะลูกจะทำยังไง
สิทธาคือใครล่ะแม่ ใครคือสิทธา สิทธาที่ทำให้แม่ ต้องเป็นแบบนี้เหรอ หรือว่าสิทธาที่ทำให้ครอบครัวหนูต้องลำบาก ใช่ หนู หนูกลับมาเพื่อเขา แต่ว่า หนูไม่เคยอยากให้แม่ต้องลำบาก คิดดีๆนะคะ แม่ต้องการหนู และหนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น หนูจะอยู่กับแม่ หนูจะไม่ไปไหนแล้ว
เขาไม่เลิกตื้อลูกหรอก เขาจะสร้างปัญหาให้กับลูกอีก แล้วแม่ก็ไม่ยอมหรอกนะ
ใช่ป่ะ ใช่ครับป้าใช่เลย เราปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะ โรชนีจะต้องกลับไปกรุงเทพกับผม ถ้าไม่งั้นพวกป้าก็ไปอยู่กรุงเทพกับผมเลย
เฮ้แม่เออนี่ยาดค่ะ
แม่รู้
เฮ้คุณยายคนสวย ได้ยินเรื่องคุณยายจากโรชนีมามากนะครับ
อ๋ออืม
ยาชเธอ เธอกลับมาเหรอ ฉัน
ก็เธอมาไม่บอกกันเลยนี่ ไม่บอกกล่าว ไม่ต้องห่วงนะฉันคิดว่าเธอน่ะอาจจะเหงาฉันก็เลยมาฉันมาแล้วยิ้มเพื่อฉันหน่อยสิ ที่กรุงเทพน่ะ ขาดรอยยิ้มของเธอไปนะ
โอเคไปอาบน้ำได้แล้วจ้ะไปล้างหน้าล้างตาจะได้กินอาหารด้วยกัน
ได้สิครับป้าโรชนีหนีกลับมาแบบนี้ผมไม่อยากกินอะไรเลยอะ
รู้ไหม เธอเนี่ยน่าจะไปเป็นนักแสดงนะ อย่ามาเป็นนักธุรกิจเลย ดราม่าเก่งมากเลย
เออ ธุรคา มาเร็วไปจัดอาหารกัน
ได้ค่ะแม่
โรชนีชายคนนี้ไม่คู่ควรกับเธอ ทุกครั้งเขาจะทำให้เธอเจ็บ เขาทำให้เธออ่อนแอ และเขาใช้มันหลอกล่อเธอให้กลับมาทำให้เธอเจ็บเหมือนเดิม
ฉันขอร้องนะว่าอย่าพูดเรื่องสิทธะเลยยาย ฉัน ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ เพื่อครอบครัว เพื่อแม่ของฉัน เธอต้องการฉันยัด ถ้าฉันอยู่ที่นี่ ฉันจะได้ช่วยแม่ แม่จะได้ดูแลครอบครัวได้ง่ายขึ้น ฉันก็จะได้ทำหน้าที่ของลูกสาว ฉันอยากจะให้แม่ภูมิใจ ยัช
นี่ไงล่ะ ฉันทำสิ่งที่เธอต้องการ นี่คือตั๋วบินกลับไปกรุงเทพ ตอนนี้ฉันจะไม่กลับ ถ้าเธอไม่กลับ แล้วฉันน่ะ จะทำงานในกรุงเทพได้ยังไง ฉันทิ้งเธอไว้คนเดียวไม่ได้หรอกนะ ที่จริงแล้ว ฉันติดทำงานกับเธอแล้วนะสิ ฉันไม่ชอบเลขาคนอื่นเลย ไม่เอา
นี่เธอบ้ามากเลยยัช
ใช่ ฉันบ้า ฉันก็คิดที่จะเริ่ม เปิดสาขาบริษัทเสื้อของฉันที่นี่ด้วย แล้วเธอก็ต้องช่วยฉันด้วยนะ
ไม่ยัชขอละฉัน เธอทำเพื่อฉันมามากแล้วนะฉัน
ทำไมเธอไม่บันทึกเสียงซะล่ะ ไม่เบื่อเหรอที่พูดอะไรซ้ำๆเดิมๆอ่ะ <laughs> ไม่เอาน่าโรชนี เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนรักกันนะ
นี่คือเกาะในฐานะเพื่อนนะ ไว้เจอกัน
มันเป็นแค่กอดของเพื่อน แต่มันจะกลายเป็นกอดแห่งรัก ที่มากกว่านั้นโรชนี ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอโรชนี ถ้าไม่ใช่วันนี้ พรุ่งนี้เธอก็ต้องรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ ฉันจะให้ความรักที่เธอคู่ควร